สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้า มื้อนี้แอดก็นำแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่ให้น้องได้รับชมเป็นแนวทางอีกเช่นเคยเนาะจ้า แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางเนาะก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าผลวันที่ ยี่สิบแปด เนาะนิเคอิเช้า ห้าหกสอง กับ หกสอง เนาะจ้าห้าหกสองสองมาในตารางวันเนาะส่วน หกสอง มาบนล่างเลยเนาะจ้า ตัวเจาะวิ่งรูดเฮากับบ่มาเลยเนาะในรอบนี้ก็หลุดไปเนาะจ้า รอบบ่ายเนาะศูนย์ ศูนย์ เก้ากับหนึ่งห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้านี่ก็บ่มาเนาะจ้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าก็บ่มามาเด็กกำลังวันหนึ่งเนาะส่วนเด่นวิ่งรูดเฮาตัวเจาะเฮาก็บ่มาอีกเนาะจ้าในรอบนี้ค่ะหลุดไปเนาะจ้าพี่น้องจ้าแอดก็ขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะกะแนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะจ้าวิเคราะห์พิจารณาเอาถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยนำไปเปลี่ยนแนวทางเนาะจ้าถ้าบ่มักก็คือสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะจ้า กะเฮามาลุ้นต่อตามต่อเนาะจ้าของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ รอบนี้ก็เข้าเฉพาะตารางวันเนาะจ้าหนึ่งกับสองเนาะจ้า ตัวเจาะตัวเน้นตัวเด่นเฮากับบ่มาเลยเนาะ ส่วนวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้า แอดก็ย้ำเนาะจ้ะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือบ่ต้องตามเลยเนาะจ้ะถ้ามักชอบก็ค่อยตามเนาะส่วน ตารางวันให้เก้า ให้สี่ สาม สอง นำไปรูดไปวิ่งจับสองตัวสามตัวได้เนาะจ้ะในตารางวันเนาะส่วนตัวเจาะก็จะมีหกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ส่วนตัวเน้น แอดก็จะเน้นที่หกสี่เนาะหกสี่กับหกแปด แปดสองกับแปดสาม ถ้ามักถ้าชอบแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะจากของวันที่ยี่สิบเก้าก็จดไว้แคปไว้เนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ มีตัวมักตัวชอบในใจก็เอาตัวเด่นที่แอดให้ไปหรือในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะจ้ะลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะเพื่อมักเพื่อชอบส่วนตัวเน้นนี่เป็นความชอบส่วนตัวของแอดเนาะจ้ะก็ ลองวิเคราะห์เบิ่งถ้ามักใจตรงกันก็ลองนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะมีหก สี่ แปด สอง แปด สาม หก แปดเนาะจ้ะเนาะจดไว้แคปไว้เลยจ้านิเคอิเช้าบ่ายเนาะแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะจ้ะที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินเนาะบ่ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดกะมาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินอยู่ตลอดก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้า ก็สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ามีโชคมีลาภ ที่สำคัญขอให้มีสุขภาพเนาะจ้าแข็งแรงเนาะเดี๋ยวอย่างอื่นก็ตามมาเนาะจ้าพี่น้องจ้ารวยๆปังๆเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ